นี่เลยนะครับ เราจะได้ฟรีๆแบบนี้เลยสำหรับ แปดสิบ Robux ฟรีๆได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามรูปนี้เลยนะครับนี่ก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยพี่จะมาแจกทางด้านของโค้ดรับ Robux ฟรีๆนะครับผมย้ำว่าได้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับ แปดสิบ Robux นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ใช้ระบบ iOS หรือว่า iPhone อยู่เนี่ยก็คือจะรับได้ทุกคนเลยนะครับ Android ยังทำไม่ได้นะครับในส่วนนี้เนาะแต่พี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยว่าการรับเนี่ยรับยังไงในส่วน Robux ฟรีๆ แปดสิบ Robux ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตรับในส่วนของขวัญตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับก็จะมีของขวัญตกลงมาตรงวงตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะ drop กล่องเล็กออกมาเพื่อจะลุ้นพวกผ้าคลุมผ้าคลุมสีแดงแบบนี้นะครับเนี่ยแบบน้องคนนี้ใส่อยู่เห็นปะนะครับแล้วก็จะมีผลปีศาจนะครับดูซิว่ารอบนี้เนี่ยพี่จะได้อะไรนะครับมาสาม สอง หนึ่งปั๊บมาเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็รอให้กล่องมันแตกนะแตกเป็นกล่องเล็กๆแยกออกมานะครับเราถึงจะเก็บได้นั่นเองนะครับโอเคมาหรือยังโอ้โหใครใช้ skill เนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับโอเคมาเรียบร้อยนะครับเราก็วิ่งไปเก็บเอาเอาเป็นกล่องนี้แล้วกันแล้วก็กดตัว E ครับผมฟุบดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับโอ้โหผลผีนะครับมีแต่คนเกลือเลยนี่โอ้โหจัดเก็บได้ปะไม่ได้โอเคก็ต้องวางไปนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมมาทีนี้เหมือนเดิมนะครับก่อนเปิดคลิปนะครับเราต้องไปสุ่มผลกันก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ขอ warp ไปเลยแล้วกันนะครับโอเค warp ไปหาสุ่มผลกันดีกว่านะครับใครมีสูตรอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับสูตรสุ่มผลปีศาจนะครับพี่ขอสูตรผลหิมะแล้วกันนะครับหรือว่าสูตรผลปีศาจเนี่ยนะครับเออเป็นผลใหม่ล่าสุดเลยนะมาวิ่งมาวิ่งมาสุ่มเลยนะไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะครับโหใครเก็บผลพี่ไปวะน่ะเมื่อกี้ผลเกิดนะแต่หายไปละมาสุ่มเลยซื้อโอ้โหได้ผลน้ำแข็งโอ้โหแต่กระเป๋าพี่เต็มละโอเคไม่เป็นไรวางไว้นี้แหละเผื่อมีคนมาเก็บนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปแจก Robux ก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะไปสอนรับ Robux ฟรีๆนั่นเองนะบอกเลยว่าอ่าต้องมีแอป True Money Wallet นะครับถึงจะทำได้นั่นเองแล้วก็ใช้ระบบ iOS หรือว่า iPhone นั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับก่อนจะไปแจก Robux กันนะครับพี่มีเว็บมาแนะนำนะสำหรับใครที่สนใจไก่ ไอ ดี ไก่ตันนะครับลุ้นผลตื่นลุ้นลุ้นผลในกล่องนะครับลุ้นเคียวลุ้นดาบคู่โอเด้งลุ้นหมัดประมาณนี้นะครับในราคา ห้าสิบเก้า บาทนะครับตอนนี้ในสต็อกเหลือร้อยกว่าเลยนะครับแล้วก็จะมีใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับสุ่มไก่ตันราคาหนึ่งบาทนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับใครอยากสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะครับใครอยากได้ ไอ ดี ไก่ตันหกหมัดนะครับซื้อปุ๊บได้เลยนะครับสุ่มดาบคู่โอเด้งด้วยนะครับแล้วก็จะมีผลพระตื่นนะครับโอ้โหเหลือ ไอ ดี เดียวนะครับรีบๆมาจัดกันนะครับเดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับแล้วก็จะมีอ่า ไอ ดี ไก่ตันโมจิตื่นนะครับครบทุก skill นะครับพร้อม พี วี พี เลยนะครับใครอยากได้รีบๆมาจัดนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยดาบคู่โอเด้งนะครับโอ้โห ไอ ดี นี้เนี่ยขายโคตรดีหมดโคตรไวนะครับในราคา เก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับใครเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับแล้วก็เติมเครดิตตรงนี้เติมเงินเข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็ทำลิงก์ซองอั่งเปานะครับเอามากรอกตรงนี้แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยไหมเครดิตเข้าละเรียบร้อยนะครับทีนี้มา ทางเว็บเนี่ยเขาก็ให้พี่เนี่ยมาซื้อแจกน้องๆหนึ่งรหัสนะครับพี่ขอแจกเป็น รหัสตัวนี้ละกันนะครับไก่ตันการันตีเวลตันเป็นไก่ตันเริ่มต้นพร้อมเล่นนั่นเองนะครับได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการซื้อก็ง่ายๆครับผมนี่ สั่งซื้อเข้าไปแล้วก็เลือกจำนวน นะครับแต่เขามีข้ออธิบายสินค้านะก็คืออย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสนะครับเผื่อรหัสมีปัญหาเนี่ยจะสามารถเคลมได้นั่นเองนะครับกดซื้อไปเลยปั๊บกดตกลงครับผมฟุบเรียบร้อยนะครับนี่ได้รหัสมาละนะครับเป็นรหัสนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างบนนะนี่ข้างบนข้างล่างก็จะเป็นอันนี้อ่าเอาไปเปลี่ยนรหัสเข้าเล่นได้เลยนะครับใครไวใครได้นั่นเองนะครับใครอยากสุ่มอยากซื้อนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาเรามาดูกลุ่มกันดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่พี่สร้างเลยตอนนี้ เก้าพันสามร้อย คนแล้วนะครับใครอยากเข้ากลุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือกติกาการแจก Robux ฟรีๆเนี่ย พี่จะสุ่มเอาคนที่อยู่ครบสิบห้าวันนะครับถึงจะสามารถแจกได้นะครับพี่ก็ได้มาแล้วหนึ่งคนเป็นน้องคนนี้นี่เลยนะครับพี่ก็ เอาชื่อใส่แล้วก็ได้น้องคนนี้มาเรียบร้อยจากนั้นกดโอเคครับผมนี่จากนั้นก็กดเลือกจำนวน Robux ที่จะแจกให้น้องคนนี้นะครับพี่ก็จะแจกไปหนึ่งร้อย Robux นั่นเองนะครับมาแจกไปเลยนะครับนี่ โอเคเลขศูนย์สองตัวเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดยืนยันครับผมอ่าขึ้นเขียวเรียบร้อยนะครับขอแสดงความยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับได้รับหนึ่งร้อย Robux ฟรีๆนะครับใครอยากได้ Robux ฟรีๆแบบนี้อย่าลืมรีบเข้ากลุ่มมาตอนนี้นะครับเพื่อจะสะสมวันให้ครบสิบห้าวันนั่นเองนะเพื่อจะลุ้นรับ Robux ฟรีๆนั่นเองนะครับโอเคนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ด Robux ฟรีๆนะครับก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ M X E J U นะครับก็คือ น้องไม่ต้องพิมพ์โค้ดตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ให้กดแล้วก็มันจะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับแต่เราเนี่ยต้องใช้ App Store นะครับหรือว่าเป็นระบบ iOS นั่นเองนะครับหรือว่า iPhone เนาะนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับผมมันจะขึ้นหน้านี้เลยนะทีนี้ ให้เรากดรับสิทธิ์นะครับตรงนี้เห็นไหมกดรับสิทธิ์ กดรับปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งกลับคืนเป็นหน้านี้นะครับอ่าเด้งมาหน้านี้เสร็จนะครับให้เรากดรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับกดรับสิทธิ์และรับเงินคืนสูงสุดหนึ่งร้อยบาทนะครับเมื่อจ่ายครั้งแรกนะครับบน App Store ย้ำว่าต้องจ่ายครั้งแรกนะนะครับพอเรากดรับสิทธิ์เสร็จนะครับให้เรามาเลือกข้างล่างครับผมอ่าข้างล่างก็จะเป็นเชื่อมต่อกับ App Store แล้วไปซื้อนะครับซื้อแบบซื้อ Robux ในเกมอ่ะนะครับแล้วก็มันจะได้เงินคืนนั่นเองนะครับอ่ะเราก็กดเชื่อมต่อไปนะครับกดเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็ให้เราเนี่ยเช็ค Gmail นะครับ แล้วก็เบอร์นะครับว่าถูกไหมนะครับ ถ้าถูกทุกอย่างกดเชื่อมต่อ App Store ได้เลยนะครับผมอ่ะกดเชื่อมต่อไปปั๊บมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดอันที่สองครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่องของการเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ เพื่อจะเข้าเกม Roblox นะครับ เพื่อจะให้มันตัดผ่าน True Money Wallet นั่นเองครับ เราก็กดอันที่สองปุ๊บตามที่พี่แดงไว้นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับของ True Money ที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับกรอกเข้าไปแล้วก็เบอร์นะครับ เป็นเบอร์ที่เชื่อมกับ True Money Wallet นะแถบข้างบนเนี่ยก็คือใส่ สาม ตัวก็คือแบบของสมมติของน้อง ศูนย์แปดเก้า ใช่ไหมก็ใส่ ศูนย์แปดเก้า ข้างบน แล้วก็เหลืออีกเจ็ดตัวเนี่ยไม่ให้มาใส่บรรทัดที่สองนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันจะเด้งมาหน้านี้ครับผมอ่ะมันจะส่งรหัส โอ ที พี ไปเบอร์ของเรานะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยเอาเลข โอ ที พี ตรงนั้นอ่ะมาใส่รหัสตรงนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดตรวจสอบยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้นะครับ จากนั้นให้เราเข้ามาที่เกม Roblox นะครับ เกม Roblox เสร็จให้เรากดที่ Robux เพื่อจะเติม Robux นั่นเองนะครับ ตอนนี้เห็นไหมพี่มีอยู่ศูนย์ Robux เห็นไหมนี่นะครับศูนย์ Robux ให้เรากดที่ราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับนี่นะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับสำหรับ iPhone นะ ก็คือมีค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะครับ เราก็กดปุ่มฝั่งขวามือ สอง ครั้งเพื่อชำระเงินนั่นเองนะครับ โอเค กดชำระเสร็จมันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยนะครับ การซื้อของคุณสำเร็จนะครับ แล้วก็ในส่วนการแจ้งเตือนในข้อความเบอร์ของเราเนี่ย มันจะแจ้งเตือนว่าได้รับ สามสิบห้า บาทนะครับจากแคมเปญรวยยกแก๊งใช้จ่าย App Store ครั้งแรกนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะได้เงินคืนทันทีนะครับ สามสิบห้า บาทที่เราจ่ายไปในส่วนการซื้อ แปดสิบ Robux นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ไหม แล้วก็ใน True Money เนี่ยจะหักไปทันที สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะครับ เหมือนเท่ากับว่าเราได้ แปดสิบ Robux ฟรีๆ แต่ว่าเราต้องสำรองจ่ายไปก่อน สามสิบห้า บาท แล้วก็ได้เงินคืนอีก สามสิบห้า บาท แต่ว่าระบบของเขาเนี่ยทำงานไวมากนะครับ นาทีต่อนาทีเลยนะครับ ทีนี้พอเติมเสร็จอะไรเรียบร้อย แจ้งเตือนเรียบร้อย เรามาดูที่ Robux ก็เข้าเรียบร้อยเห็นไหม นี่เลยนะครับ เราจะได้ฟรีๆแบบนี้เลยสำหรับ แปดสิบ Robux ฟรีๆ ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามรูปนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ พอเข้าแบบนี้เสร็จเราก็กลับไปเช็คที่ True Money Wallet ตรงประวัตินะครับ ว่ามันคืนจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อ่ะ ที่พี่วงเขียวไว้เนี่ยก็คือเราเป็นเงินเข้าของอ่า True Money Wallet นะครับ เข้ามา สามสิบห้า บาทเห็นไหมนะครับ ในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบสอง แล้วก็ Apple จ่าย อ่า ยังไงอะ จ่ายเงินตอนเราซื้อ Robux เนี่ยสามสิบห้าบาทในเวลาห้าทุ่มสี่สิบสองโอ้โหนาทีต่อนาทีเลยดูดิ เงินออกปุ๊บเข้าเลยนะครับเห็นไหม ก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องจ่ายอะไรเราก็ได้แปดสิบ Robux มาฟรีๆนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการรับ Robux ฟรีๆแปดสิบ Robux ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะหมดเขต วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับก็รีบๆมาทำกันด้วยนะครับย้ำว่าได้เฉพาะระบบ iOS หรือ iPhone เท่านั้นนะครับ Android ไม่ได้นะครับผมใครที่ทำได้แล้วหรืองงส่วนไหนอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ